อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็วันพุธนะครับผมวันพุธที่สิบสอง เอ้ยขอไป <laughs> วันพุธที่สิบเอ็ดนะครับผมโอ้โหจะ สงกรานต์แล้ว <laughs> ลืมข้ามวันข้ามคืนไปเลยนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดนะครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดของทุกๆคนเนาะกับการทำการทำงานนะครับสงกรานต์กันแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกันเลยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็มี แนวทางนะครับผมสูตรเพื่อนบ้านมาแบ่งปันให้กับทุกคนอีกเหมือนเดิมนะครับนะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานั้น เจาะไม่เข้านะครับผม เจาะไม่เข้า นะครับ ก็เข้าไปเฉพาะตัวฟันเนาะงวดที่ผ่านมานะครับเข้าฟันเก้า นะครับใครรูดใครวิ่งก็ น่าจะ น่าจะปังกันนะครับผมใครรูดเก้านะครับยินดีด้วยนะครับผมฟันเก้า ส่วนวันนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับเด่นสองตัวหกกับแปด หกกับแปดฟันหกตัวเดียวนะครับผมจับคู่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า นะครับผมสามตัวครับแปดหกหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า แปดหกหนึ่ง หนึ่งแปดเก้า นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ เน้นไปที่หกหนึ่งกับแปดเก้านะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเข้าห้องแนวทางนะครับก็ทักมาครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสองนะครับใครไม่สะดวก ที่จะดูทางช่อง YouTube ก็ ดูทางช่องดูทางห้องไลน์ก็ได้นะครับผมทักมาเลยนะครับเอาแคปหน้าจอต่อไปจะแถมด้วยตำนอยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม คลิปนี้เอาสั้นๆนะครับต่อไปตำนอยนะครับผมตำนอยตำนอย เอาไฟ ไฟไม่ดีทุกวันเลย ผมเปิดแฟลชให้เอา ตำนอยนะครับต่อไป ตำนอยวันนี้เด่นสองกับสาม นะครับได้ตัวเดิมนะครับกับเมื่อวานนี้นะครับเด่นสองกับสามครับวิ่งรูดสองตัวเดียว นะครับจับคู่ให้สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้านะครับ สี่ สอง หนึ่งครับสามตัวสี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้านะครับเน้นไปที่สอง หนึ่งกับสาม เก้า นะครับวันนี้นะอ่ะแคปหน้าจอครับ อ่ะ ก็ทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดให้สมาชิกทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วยนะครับ นะครับผม มันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ แนวทางตัวเลขที่ได้มาก็ได้มาจากสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีเข้าแล้วก็มีหลุดได้เสมอใครชอบค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านปล่อยผ่านได้นะครับอ่ะโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้เฮงๆปังๆสวัสดีครับ